ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนค่ะ นี่ค่ะ หลังจากฝนตกนะคะ หลังจากฝนตก ก็ประมาณนี้ค่ะ มืดค่ำ โอ้ บรรยากาศแน่นอน ยามแลงแล้วนะ ฝนตกยามแลง ถนนหนทาง คนเขาไปก้านอึ่ง เตรียมพร้อม เขาคิดว่าฝนตกแรงเนาะ ก็ฝนก็ตกแรงอยู่ค่ะ เขาก็ไปหาก้านอึ่งเซากลางบ้านกลางเมือง ผู้ที่ของยายอยู่ไกลๆ สูงๆ พู้น พู้น มันจะตกมาอีกมื้อแลงเปล่าวะ ตอนนี้บรรยากาศครึ้มๆ มืดๆ ด้วยค่ะ แต่ว่าอยู่บ้านกกอกนะ ฝนตกแฮงอยู่นะ โอ้ ใครบักต้นอันนี้วะ จะได้กินไหมเนาะ ต้นอันนั้นเขาก็บักแล้วเนาะ โอ้ โอ้ นี่ก็มืดมาอีกแล้วเนาะ มา ทางนู้นนะ ทางบ้านกกตูมค่ะ ทางนู้นทางบ้านกกตูมแล้ว อันนี้ภูเหล็กไฟนะคะพี่น้อง ภูเหล็กไฟ สภาพภูเหล็กไฟค่ะ อันนี้ภูประพางค่ะ ไม่ค่อยมี ตรงนี้มันไม่ค่อยแห้งเนาะ ฝนตกไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ อยู่ที่นาหลวงเหมือนฝนไม่ตกค่ะ มันจะตกจากสะพานนั่นคืนไปพุ่น คืนไปบ้านเฮาพุ่นนะ แต่ตรงนี้มันไม่ได้ นี่ ไม่มีฝน ตรงนาหลวงไม่มีฝน คืนนี้มันจะเอาตรงนู้นนะ นี่ค่ะ ฝนตกจากสะพานนี้ จากสะพานนี้กลับคืนไปบ้านกกอกพุ่น ตอนนี้ก็มืดอยู่ค่ะบ้านกกอกนะ ฝนกำลัง จากสะพานนี้นี่ จากสะพานนี้ฝนตกจากนี่ไปถึงนู่น แต่ทางนาหลวงมันไม่ตก งึดบ่พี่น้อง งึดหลายบ่ งึดเนาะ ยายก็งึดเหมือนกันนะ พรุ่งนี้ฝนตกค่ะ นี่บ้านไร่ภูหลวง ตรงนี้มันจะตกตรงนี้ไป ไปถึงนู่น นี่ค่ะ โอ้ มืดฝนทางภูหลวง โอ้โห เห็นไหม นี่ฝนตกแถวนี้เนี่ย จากสะพานห้วยสถานนะกลับเข้าบ้านนะ ฝนตกเยอะมาก แต่ทางนาหลวงมันไม่ตกค่ะ จริงค่ะ ตอนนี้มันก็มืดฝนมา ทางภูหลวงนะมันจะตก มันยังไม่ได้อิ่มน้ำค่ะ จริงค่ะ มันไม่อิ่มน้ำ โอ้ ตรงนี้ ตรงภูเหล็กไฟ บ้านย่าเจมบอน บ้านย่าคำใสเนี่ย ที่เลี้ยงงัวแกค่ะ ภูเหล็กไฟ จากนั้นก็มา ทางนี้ภูหลวงค่ะ ภูหลวงนะคะ นู่น มืดฟ้ามืดฝนมาอยู่ฝนนะ นี่ อันนี้ภูผาแอกนะคะ อันนี้ทางไป นี่ทางบ้านกวนบุญที่รถวิ่งไปนะ บ้านกกอกมันอยู่หุบเขา หุบเขาล้อมรอบ ฝนตกนิดหน่อย น้ำมันไม่ไหล นี่มันตกพอจิจะนะ โอ้ย มืดฟ้ามืดฝนมา นึกถึงตอนที่ยายไปเก็บเห็ดเผาะนะ เท่าปานนี้ไม่มา ทำไมถึงไม่มา ก็คิดว่ามันมืดฝนเฉยๆ แต่ที่ไหนได้มันค่ำ ยายมาแต่ภูกระโล้นน่ะ คนเดียวน่ะ เดินมาน่ะ ทั้งหกล้มทั้งอะไรมันลื่นไหม เออ ก็นึกว่าฝนตก มืดฝนเฉยๆ แต่ที่ไหนได้มันค่ำค่ะพี่น้อง เป็นตาย้านแท้ได้สมัยนั้นน่ะ นี่ ที่ยายไปคนเดียวนะ ฝนตกฝนริน ภูเขารอบๆ ค่ะ ภูผาแอก อันนั้นภูปะเฮีย อันนั้นภูหลวง เสียงนกฮ้องครับ มันฮ้องอยู่ตรงไสเนาะ ประมาณนี้ อันนี้ทางเมือบ้านกกอกค่ะ นี่ คืนนี้ฝนจะตกมาไหมเนาะ คืนนี้ฝนจะตกหรือเปล่าก็ยังไม่ได้ทราบได้ค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้คุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้คุณยายด้วยนะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ FC บ๊ายบาย